ไซรัปพีชเนี่ยเราจะมาทำเมนูอะไรได้บ้าง หวานเปรี้ยวนิดๆสดชื่นค่ะ หอมพีชสำหรับคนชอบหวานทานได้เลย ถ้าถามเน่เน่ชอบเอสเพรสโซ่พีชโซดามากกว่า สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาตอบคำถามนะคะ เพราะว่ามีบางท่านค่ะที่ถามเข้ามานะคะว่าไซรัปพีชเนี่ยเราจะมาทำเมนูอะไรได้บ้าง แล้วก็ขอเข้ามาเลยค่ะว่าอยากจะได้เมนูอเมริกาโน่พีชหรือว่ากาแฟพีชค่ะ ให้ช่วยทำให้หน่อยนะคะเน่ก็เลยว่าโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูที่เราจะมาใช้ไซรัปพีชกันนะคะ ว่าเน่จะมาทำเมนูอะไรได้บ้างค่ะสำหรับไซรัปพีชของ davinci วันนี้นะคะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเน่จะมาแชร์ 4 สูตรค่ะ 1 ก็คือพีชโซดานะคะ ก็น่าจะเป็นเมนูที่แบบว่าขายดีๆแหละนะ 2 นะคะเน่จะมาทำเป็นชาพีชค่ะ 3 นะคะเน่ก็จะมาทำเป็นอเมริกาโน่พีชนะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ เราก็จะมาทำเป็นเอสเพรสโซ่พีชโซดาค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ 4 สูตร 4 เมนูจากไซรัปพีชของ davinci ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละเมนูเนี่ยเราจะมามีส่วนผสมยังไงบ้าง เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูพีชโซดากันก่อนเลยค่ะสำหรับพีชโซดานะคะ แน่นอนเนี่ยก็จะมีไซรัปพีชค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะนาวที่เราเอามาใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีโซดาค่ะ ก็เป็นโซดาตาสิง แต่ว่าใช้โซดายี่ห้ออะไรกันก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับเมนูพีชโซดานะคะ เราจะใส่ไซรัปพีชค่ะ ลงมาที่ 1 ออนหรือว่า 4 ปั๊มนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊ม 7.5 ml เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะกดมา 4 ออนค่ะกดเลยนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาใส่ตัวน้ำมะนาวค่ะ ที่ 1 ปั๊มหรือว่า 7.5 ml นะคะ เพื่อที่ว่าสร้างความ fresh หน่อยนะคะกดเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่โซดาค่ะสำหรับโซดานะคะ เราจะเทลงมาผสมกับพีชนิดนึงก่อนค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคคือว่าไซรัปอะค่ะ เขาจะได้ไม่นอนก้นเหนียวเกินไปค่ะ ไม่งั้นแล้วเนี่ย เวลาที่ลูกค้าดื่มอะค่ะ หรือว่าจะมาคนให้ไซรัปกับโซดาเข้ากันอะมันก็จะเรียกว่าเหนียวเกินไปแล้วเดี๋ยวตรงก้นแก้วก็จะหวานเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาโซดานะคะมาผสมกับตัวไซรัปนิดนึงเพื่อที่ว่าให้ดื่มง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งเต็มแก้วเลยค่ะ แล้วเราก็มาตามด้วยโซดานะคะ ให้เต็มแก้วเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับเมนู พีชโซดานะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะมีการตกแต่งนะคะ ด้วยใบสะระแหน่ใบมิ้นท์นะคะ หรือว่ามีใส่พีชอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ก็ตกแต่งตามสไตล์ของร้านของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาแชร์ก็คือเป็นแบบเรียกว่าเป็นสูตรแล้วกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับพีชโซดาเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต่อไปค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาพาทำเป็นเมนูชาพีชนะคะพอเป็นเมนูชาพีชนะคะ เราก็จะมีส่วนผสมขึ้นมาก็คือก็ต้องมีน้ำชานะคะ ซึ่งน้ำชาเนี้ยเนี่ยก็ทำมาจากชาของ Oriental Coffee เลยค่ะ ซึ่งเนี่ยก็มาทำเป็นน้ำชาเก็บเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการใช้งานค่ะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์สำหรับวิธีการทำน้ำชาไว้ให้นะคะ พอเราได้น้ำชามาเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้กับเมนูชาพีชนะคะ ก็จะมีน้ำเชื่อมด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ ก็น้ำเชื่อมอะไรก็ได้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำชาพีชกันนะคะสำหรับชาพีชนะคะ เราก็มาเทน้ำชาก่อนเลยค่ะเนจะใส่น้ำชาลงมาที่ 4 ออนนะคะ น้ำชา 4 ออนเทเลยนะคะ 1 สูตร อันนี้เป็นสูตร 96 ออนค่ะ นี่นะคะ น้ำชาที่ 4 ออนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมค่ะ เพิ่มความหวานนิดนึงนะคะเนจะใส่น้ำเชื่อมนะคะที่ครึ่งออนค่ะถ้าหากว่าใครอยากได้หวานน้อยๆ ตรงน้ำเชื่อมนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเลย ครึ่งออนใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ความชาพีชก็คือใส่ไซรัปพีชค่ะ เราจะใส่ลงมาแค่ 2 ปั๊มหรือ 15 ml ก็พอนะคะ กดเลยนะคะ 1 2 เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยจะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะ ที่ 1 ออนค่ะ ที่ใส่น้ำเปล่าลงมาเพราะอะไร เพราะว่าไม่อยากให้ชามีความแบบเข้มเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแช่ชาแบบนี้ค่ะ คือชาเราเข้มอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่อยากที่จะให้ความชาเขาไปกลบพีชมากเกินไป เพราะฉะนั้นเติมน้ำเปล่าสัก1ออนนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ พอคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปใส่น้ำแข็งเต็มแก้วเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาพีชเป็นไงบ้างคะ ง่ายๆเลยเนาะ ต่อไปค่ะ เมนูที่ 3 กับไซรัปพีชวันนี้นะคะ อเมริกาโน่พีชนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาทำกาแฟกันก่อนนะคะสำหรับอเมริกาโน่พีชค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้กาแฟเป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ก็เป็นตัวเบอร์ 4 ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นด้ามชงกาแฟนะคะ แบบน้ำไหล2ทางค่ะ ก็คือเพราะว่าเราจะใช้กาแฟ2ช็อตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะทำกาแฟมานะคะเนี่ยใช้กาแฟที่ 3 ออนนะคะเดี๋ยวทำกาแฟเลยค่ะ น้ำกาแฟ 3 ออนนะคะ ได้มาเรียบร้อยค่ะ เราก็มาทำอเมริกาโน่พีชกันเนาะ เตรียมแก้ว 16 ออนนะคะ เน่จะมาใส่ไซรัปพีชค่ะ ที่ 1 ออนค่ะ หรือว่า 30 ml 4 ปั๊มนะคะ 1 2 3 4 แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หวานมากหวานน้อยก็ลดเพิ่มกันเอาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เน่จะใส่น้ำเปล่าลงมาที่ 2 ออนค่ะ นี่นะคะ น้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเลย ใส่มา 2 ออน แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกาแฟ 3 ออนเลยนะคะ top หน้าไปเลย เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้อเมริกาโน่พีชของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต่อไปค่ะ เนจะมาพาทำเอสเพรสโซ่พีชโซดาค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำเอสเพรสโซ่กันก่อนนะคะ เอสเพรสโซ่ก็คือเอสเพรสโซ่2ช็อตหรือว่า double shot นั่นเองค่ะ เนก็จะใช้เป็นด้ามชงน้ำไหล2ทางนะคะ แล้วก็บาสเกต2ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น double shot นะคะ ก็คือเราก็จะใช้เอสเพรสโซ่นะคะ2ช็อตแล้วก็น้ำกาแฟ2ออนเท่านั้นค่ะ รอน้ำกาแฟออกมาที่ 2 ออนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันต่อไปนะคะสำหรับเอสเพรสโซ่พีชโซดาค่ะเนี่ยก็จะมาใส่ไซรัปพีชที่ก้นแก้วไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะใส่ไซรัปพีชค่ะลงมาที่ 4 ปั๊มหรือว่า 1 ออนเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ใส่เลยนะ 1 2 3 4 ค่ะสำหรับเมนูเอสเพรสโซ่พีชโซดานะคะเน่จะไม่ได้ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เพราะว่าอยากให้ได้ความหวานของไซรัปพีชนะคะ หอมๆหวานๆว่างั้น เราไม่ได้แบบเอาแบบสดชื่นมาก เหมือนตอนที่เราทำพีชโซดาอย่างนั้นนะคะพอเราได้ไซรัปพีชใส่ลงไปเรียบร้อยค่ะ 1 ออนนะ เน่จะไปใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งมาถ้าเห็นนี่นะคะ คือเน่จะยังใส่ไม่เต็มแก้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่โซดาลงไปก่อนค่ะ เราจะใส่โซดานะคะ ลงมาที่ 3 ออนค่ะ นี่ก็เทน้ำโซดานะคะ ตวงนิดหนึ่ง 3 ออนนะ หรือว่า 90 ml ค่ะ นี่นะคะ พอเราเทโซดามาเรียบร้อย เราก็มาเทใส่ในแก้วก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราถึงค่อยไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็มาตามด้วยกาแฟ 2 ออนของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เราทำมานะคะ เป็นเอสเปรสโซ่ double shot ค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูเอสเพรสโซ่พีชโซดานะคะ ตอนนี้นะคะ 4 เมนูจากไซรัปพีชของ davinci ค่ะ นี่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าในแต่ละเมนูเนี่ยค่ะ เราได้รสชาติของพีชยังไงบ้างนะคะ มาชิมกัน เดี๋ยวเราพีชโซดาก่อนนะคะ ทำแต่แก้วแรกเลย หวานเปรี้ยวนิดๆสดชื่นค่ะหอมพีชต้องบอกว่าด้วยความแบบว่าไซรัป davinci เขาจะเป็นไซรัปที่แบบ มีความละมุนนะคะเป็นไซรัปที่แบบว่าออกแนวพรีเมียมหอมละมุนแบบนั้นค่ะไม่ได้แบบรสจัดมากอย่างนี้นะคะแต่ flavor ดีมากอันนี้เราก็จะได้เป็นความแบบพีชนะคะแล้วก็เนใส่มะนาวไปนิดนึงเพิ่มความสดชื่นให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอิตาเลียนโซดามันแบบสดชื่นอะดื่มแล้วสดชื่นมีความหวานหอมพีชแบบนั้นนะคะ ดี โอเคต่อไปค่ะชาพีชกันบ้างนะคะ อุ๊ย ชาพีชคือดีมาก เพราะว่าจะเป็นชาหอมชาแล้วก็มีความหวานหอมพีชด้วยนะคะแล้วก็ส่วนนี้ไม่ได้หวานมากนะก็เรียกว่าเป็นหวานปกติที่แบบว่าสำหรับคนชอบหวานทานได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้หวานน้อยกว่านี้ก็ไปลดเอาที่ตัวน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมมิตรผลอะอย่างนั้นไม่ต้องไปลดไซรัปนะคะเดี๋ยวพีชจะหายไปนะคะก็ไปลดที่ตัวน้ำเชื่อมพอ อร่อยคือไม่ใช่แบบกลิ่นพีชมันเยอะมากเกินไปนะคะคือชากับพีชก็ไปด้วยกันดีจริงๆเลยอะ ต่อไปเป็นอเมริกาโน่พีชนะคะอเมริกาโน่พีชนี่เห็นไหมสวยๆเนาะ ข้างล่างก่อน ดีอะ อร่อยอะคือก็จะเป็นกาแฟที่แบบว่ามีความหวานความหอมแบบนั้นแล้วพีชข้างล่างคือแบบคือหวานแบบเป็นเหมือนเรากินพีชหวานๆเลยอย่างนั้นอ่ะพีชพันหวานนะเนี่ยอร่อยค่ะนี้เราได้ความแบบว่ากาแฟด้วยนะคะแก้วนี้ดีเลย อร่อย เข้มได้กาแฟเข้มๆเลย ต่อด้วยนี่นะคะ เอสเพรสโซ่พีชโซดามีโซดาอยู่ด้วย คือพอมันเป็นแก้วนี้นะคะมันก็จะมีความซ่าของโซดาเข้ามาอีกค่ะก็เลยกลายเป็นแบบว่าได้ความเข้มของกาแฟมีพีชหวานๆที่แบบมีความแบบซ่าๆสดชื่นแบบนั้นนะคะ คนละอารมณ์กับตัวอเมริกาโน่พีชนะ เพราะว่ามันมีโซดาด้วย ถ้าถามเน่เน่ชอบเอสเพรสโซ่พีชโซดามากกว่า <laughs> โอเคค่ะก็มาแชร์ให้นะคะกับไซรัปพีชค่ะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าอยากได้เมนูสูตรกาแฟพีชนะคะมาแชร์ให้เรียบร้อยละแถมให้ทั้งหมด4เมนูเลยไปลองทำกันดูค่ะถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันนะคะหรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะกดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะ ไซรัปพีชขวดเดียวทำได้ตั้งหลายเมนูค่ะ ไปลองทำกันดูเลยนะคะ เพิ่มเมนูในร้านได้เลยค่ะ ขอให้ขายดีทุกร้านนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ